มันเกาะต้นไม้
เดี๋ยวให้ทีมงานเฮ็ดครบก่อนครับ
แต่หัวหนามเนี่ยไม่ต้องซื้อ
ถ้าตกท้องช้างหัวน้ำใหญ่
อันนี้หัวน้ำก็ไม่ต้อง
นี่เลย
ตัวนี้ประมาณ
ถ้าตกท้องช้างอะ
ตัวนี้อยู่ประมาณ6 ขวด
นี่นะ
อันนี้ เห็นสองห้างพร้อมมันบ่
ป้ายไปไหม แสดงว่า
ที่ไหน เห็นสองห้างบ่ สองห้างครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเฮ็ดครบก่อนครับ
มันพอมีบ่
ง่าใหม่ดิ
บ่มี ถ้าตัวหนึ่งไปเอาบ่ได้ครับ เอาอีหลีถ้าผึ้งต้นไหนที่ผึ้งจับบ่มีหัก
มันจะแข็งเลยใช่ไหม
อันนั้นต้น อันนั้นมันต้น
ต้นน้อย
โอ้
บึ้ม ดังไฟเนี่ยมันเอายาก มันอยู่ใกล้ มันเอาบ่ได้
โอ้โห
ฮะ นั่งลง
กูชนะเลย
เออ นั่งอยู่ซื่อๆ หันหลังให้มันน่ะ
กูชนะเลยเบิ้ม ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ มาพบมาพ้อกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ วันนี้ทีมงานพาเลาะมาหาผึ้งครับ จะทีมงานขึ้นไปแล้วครับฮังหนึ่ง แต่บ่ได้ถ่ายนะครับเนาะ จะทีมงานว่าเห็นอีกแล้วครับฮังหนึ่ง เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับ มาเบิ่งฮังนี้ครับ ครับ อันนี้เป็นว่าเลยครับตัวนี้
หลีกกันมาจับกับอาทิตย์หนึ่งเขาแก้วเดียว
รังใหญ่ๆ ครับ ครับ ฮังนี้ก็สิให้น้องนายขึ้นครับ
ผมก็เดินดันมาจะมาหาอะไร
สวัสดีครับ ก็พาน้องๆ มาตีผึ้งหลวงครับ
น้อยน้อยนึง แต่หัว
ทางปูนสิขึ้นครับ คนขึ้นคนเดียวครับ หน้าเหลืองหมดแล้ว
มาตี
ตามสบายครับพี่น้อง ก็เฮามาขอเขากินเนาะ เล็กๆ น้อยๆ ครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ขอเขากินครับ คงสิบ่เป็นหยังดอกมั้ง
นานๆ ทีครับ
เออ นานๆ ที
วันนี้มากันกี่คนบอง
มาทั้งหมด 11 คนครับ เหมือนเดิม
สวัสดีครับ
นี่ครับ ท่านสั่งมาจากกรุงเทพฯ เลยครับ นี่ พร้อมขึ้น ผมก็สิอยู่ทางล่างดอก ผมขึ้นบ่ไหว ขาผมบ่ค่อยดี
กะสิ
ถ้าพวงก็จะเป็น
อักนะ
ทีมงานมาจาก ชลบุรี
มันบ่ไปหาบ่เถื่อเลยหมอนี่ผู้ใด
หายไปอีก3 คนครับ
กูเดินมาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
3-4 คนนี่แหละหายจะไปทางไหน
ดูทีกันบ่
ไม่รู้ว่ะของผมมันเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้
โอ้ตั้งเนี่ยมันตั้งนะ
มันก่อต้นไม้เลยท้องช้างเลยใช่ไหม
เดี๋ยวให้ทีมงานเฮ็ดครบกันครับ
ไอ้หัวน้ำเนี่ยไม่ต้องซื้อ
ถ้าตกท้องช้างหัวน้ำใหญ่ใช่ไหม
อันนี้หัวน้ำก็ไม่ต้อง
ก็อย่างนี้เลย
ตัวนี้ประมาณตัวนี้
เออถ้าตกท้องช้างอ่ะ
อยู่ประมาณ6 ขวด
นี่เหรอ
อันนี้
ผม
เห็นสองห้างพร้อมมันบ่
กลัวอะไร
ฮะ
ป้ายไปไหม แสดงว่าสิบจริง
ที่ไหน เห็นสองห้างบ่
สอง
สองห้าง
สองห้างครับเดี๋ยวให้ทีมงานเฮ็ดครบกันครับ
เดี๋ยวพี่ผมสิขึ้นเองมาที
มันจะไปเล่นขึ้นที่เด่นนะเว้ยก็ลงจากต้นนี้ไปเอาต้นนั้นอีกเว้ย
บอกบอกปานนั่นดอกขึ้นเองก็ได้
บอกกันนะ
อยู่ไปใส่กูตัว
ตัวเด็กว่าให้ทีนึงเขา
มันต่ำโพด
ทีนึงเขาว่าอยากขึ้น
บ่ค่อยมักปานใด
มันบ่มีบ่นัง
มันบ่มีบ่
ง่าใหม่เลย
บ่มี
ยังไง
ถ้าตะนึงไปเอาบ่ได้ดอก เอาอีหลีถ้าพึ่งต้นไหนที่พึ่งจับบ่มีหัก
มันจะแข็งเลยใช่ไหม
อันนั้นต้นอันนั้นมันต้น
ต้นน้อย
เดิมปอหู
เหยียบ
เอาอีกอันนึงอีกนิดนึง
กำให้
ไงแห้งก็ว่า
ไม่ต่ำกว่า10ไม่ต่ำกว่า10แผ่นไม่ต่ำกว่า6แผ่นดัง
แก
โอเค
ทีมงานทำครบ มันนี่สองห้างครับ
สาม
โอ้ยขามาแล้วอยู่นี่
ห้างแรกเอาไปแล้วครับอันนี้ห้างที่สอง
บนนี่แหละครับเดินไปประมาณ ถ้าเดินขึ้นเขาก็ประมาณกิโลหนึ่ง
นี่ครับพ่นสิขึ้น
หาว่ากิโลนึง
สูงมาก
เอาจริงๆ เดินขึ้น
ห้างยาวล่ะห้างใหญ่บ่ เบี้ยวะดิ
ประมาณ3 วาว
ประมาณ3 วา
3 วาเด็กน้อย ติดตามชมบนต้นครับ โคตรน้ำเลยวะ ปลาจะนับมาไร น้ำยางคักเลย น้ำมือกูกับประมาณถุงมือไปเยอะ
บอกแล้วอยากที่หนังเลย
โอ้หนาม คบมึงขากูแล้วอ่ะ บ่ควรแห้ง กูจะขึ้นยังไงได้บัดนี้กู มันบ่มีงาจับเว้ย มันมีงาจับ หนาม800,000เลยวะ โอ้โห ว่าหนึ่งเลยวะ ว่าหนึ่งเลยวะ ขึ้นมาไกลๆบักยังไงเลยวะ เออ ฮะ มันหนาม น้ำแห้งจนนี่ เขาจังไดวะ เขาบ่ได้เว้ย เปิด ฮะ โอ้ มีหมองนั่งแล้ววะพี่หนึ่งเอ้ย
เอามารับไปแล้วมัน โอ้โห นั่งลง อย่าไปยานโอ้โหอย่าไปยานมัน ท้ายรถ มันเห็นอย่างมันมึก
กูจะนับเลย
นั่งอยู่ซื่อๆหันหลังให้มันน่ะ ลุกนี้มาให้ยังนั่งอยู่น่ะ
กูจะนับเลยเบิ้ม
หันหลังให้มันที เดี๋ยวไปซอย ก็นั่งลงดีๆ เพื่อนมาได้ตัดจบไหน
ฮะ ฮะ เห็นอยู่ โอ้ นะ มันตูดไปขนาดว่าไหนวะ เออ กูมันจนนี่ เบิ่มเพื่อดังไฟไหน ดังไฟไหน มันเอายาก เบิ่ม ดังไฟเนี่ยมันเอายาก มันอยู่ใกล้มันเอาไปได้ กินเต็มหัวกูเลยวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย ตัดถึงน้ำเฮ้ย เว้ยควรเลย มึงบอกใส่แว่นได้มึง ฮะ เกาะกล่องวะ ไอ้เหี้ยน้ำ โอ้สดไม่สดก็ดูนะครับ
โอ้ผลงานที่ได้ครับ
อันนี้โบแมนน้ำตาลแพงนะ อันนี้น้ำตาล
ประมาณเท่าไหร่ ครับแบบ ยกมือ หัวน้ำดีครับปิดตา ว่าที่ไปถ่ายไกลๆถือซองแม่แลนเลยครับ
สวยมากอ่ะ
อู้สวยครับ
เนี่ยถ้ามันปิดมันจะเป็นยังไง
ไหนลูกไหนลูก
จับหัว
จังกู ปล่อยทิ้ง
อีกรังหนึ่งนะจังโก้หัวทุกทีกันนี่เลย
สองชั้นครับ
ให้เบรกลูกครับทีมงาน
ตั้งใจ
1 2โอ้หลายคนอยู่ครับมันนี้ ครับเหลืออีกห้างหนึงครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับ